สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะสำหรับในประเทศจีนนั้นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรักค่ะนำแสดงโดยคุณดีแลนหวังนะคะแล้วก็คุณไป๋ลู่ค่ะเรื่องนี้นะคะชอบเคมีของพระเอกนางเอกมากๆเลยนะคะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะของผู้หญิงที่เข้าไปจีบผู้ชายก่อนนะคะแล้วผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากๆด้วยละค่ะสำหรับในตอนจบนะคะที่อยู่ในตอนที่36นะคะของเรื่องนี้ก็คือจะเป็นการจบในรูปแบบของการแต่งงานของรุ่นใหญ่นะคะก็คือรุ่นหัวหน้าของนางเอกของพวกเรานะคะกับคุณกวนนั่นเองค่ะทีนี้นะคะก็ตอนแรกก็มีเสียงบ่นเนาะว่าทำไมถึงไม่ให้จบแบบในนวนิยายต้นฉบับล่ะขอเป็นงานแต่งงานของซือเหยียนนะคะกับเจิงซูอี้พระเอกนางเอกของพวกเราสี่นะคะแล้วตอนนี้ก็มีภาพออกมาบนเหวยป๋อนะคะเยอะมากๆเลยค่ะน่าจะเป็นฉากที่แต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรามีโอกาสที่จะได้ต่อความสนุกอย่างเต็มอิ่มนะคะกับตอนพิเศษค่ะคือเรื่องนี้นะคะจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรักเนี่ยตามปกติแล้วคือมันจะจบที่ตอนที่36นะคะแต่ก็คงจะมีอีกนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษค่ะจะต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวหวานไป ดูข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะคะส่วนในประเทศไทยนั้นตอนนี้ก็ต้องรอทาง True ID นะคะทำซับไทยแล้วก็ภาคไทยออกมาก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าก็จะช้ากว่าที่ประเทศจีนแต่อย่างไรก็ตามนะคะเอาเป็นว่าฟังกันไปเพลินๆค่ะในตอนจบของตอนที่36นะคะเป็นฉากงานแต่งงานค่ะของ ถังอี้นะคะซึ่งก็เป็นเจ้านายนะคะของนางเอกของพวกเราแล้วก็คุณกวนซึ่งเป็นพ่อของกวนจี้นั่นเองค่ะก็เป็นมหาเศรษฐีนะคะในเรื่องนี้นะคะมีคู่รักอยู่หลายๆคู่เลยค่ะคู่เด็กๆนี้ก็ไม่ต่ำกว่า3นะคะ3บวก1ก็คือ3คู่แล้วก็บวก1ก็คือคู่ที่คบกันแล้วเดี๋ยวเลิกกันก็คือฉินเล่อซีกับทางด้านซิงโจอดีตแฟนเก่าของนางเอกของพวกเรานะคะทีนี้ค่ะถังอี้นะคะซึ่งเป็นเจ้านายของเจิงซูอี้นั้นค่ะก็แต่งงานนะคะซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้ในเรื่องที่เราดูในซีรีส์เนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจนะคะเพราะว่าเห็นพวกเขามีเส้นลายทางอารมณ์กันมาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะแต่งงานกับคุณกวนเฉียงเฉิงนะคะซึ่งเป็นผู้ที่โด่งดังเป็นไฮโซเป็นนักธุรกิจนะคะมีชื่อเสียงอยู่ในแวดวงสังคมนะคะเจิงซูอี้นั้นถึงกับตกตะลึงไปเลยค่ะเพราะก็ไม่อยากเชื่อเลยนะคะว่าคู่นี้จะมาลงเอยกันนะคะก็คือเจ้านายตัวเองคือคุณถังอี้กับทางด้านของกวนเฉียงเฉิงค่ะคุณกวงเซียงนะคะก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะก็สำหรับนะคะถังอี้เนี่ยบทบาทนะคะรับบทโดยคุณเจิงลี่นะคะเป็นเจ้านายที่มีความจริงจังมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความสงบนิ่งแล้วก็มักจะทำงานเก่งเป็นคนที่มี การทำงานเก่งมากๆแล้วก็มีอารมณ์นะคะที่ลึกซึ้งค่ะก็มีหลายๆฉากที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะในงานแต่งงานของคุณกวนนะคะกับถังอี้นั้นก็ได้จัดขึ้นตามกำหนดนะคะจากนั้นเราก็จะได้เห็นฉากค่ะ3ทหารเสือก็คือพระเอกนะคะซือเหยียนวิโยนะคะแล้วก็กวนจี้ค่ะต่างก็มาปรากฏตัวอยู่ด้วยกันนะคะเรียกว่า3หนุ่ม3มุมหล่อมากๆค่ะรวมทั้งสหายหญิงนะคะก็คือแฟนสาวของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเจิงซูอี้นะคะชินซีเย่แล้วก็ปีรัวซานก็มารวมกันอยู่ในงานนะคะเรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะก็หล่อแล้วก็สวยสมวัยของพวกเขามากๆแล้วในฉากเราจะเห็นว่ายืนนะคะอยู่บนเวทีแสงก็ส่องนะคะออร่าก็เจิดจ้ามากๆเลยค่ะเป็นการนะคะแสดงบรรยากาศให้เห็นถึงความสุขแล้วก็ความรื่นเริงของงานค่ะจริงๆแล้วนะคะในฉากนี้ก็จะมีการพูดถึงว่าเสนอให้ทั้ง3คู่เนี่ยจัดงานแต่งงานพร้อมๆกันนะคะ3คู่ก็คือคู่ของเจิงซูอี้คู่ของฉินซีเย่แล้วก็คู่ของปีรัวสารนั่นแหละค่ะจัดงานแต่งนะคะพร้อมๆกันคือ1งาน3คู่ไปเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทหารเสือก็คือผู้ชาย3คนนะคะสุดหล่อ3คนก็มองหน้ากันและพวกเขาก็ยิ้มยิ้มนะคะพวกเขานั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเขาก็บอกว่าตราบใดนะคะที่แฟนสาวของพวกเขาเห็นด้วยพวกเขาก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะพวกเขานั้นพร้อมที่จะเดินบนพรมแดนค่ะแตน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 นะคะก็คือสามารถที่จะแต่งงานได้ค่ะก็มีอะไรที่เป็นกิมมิคในคำพูดน่ารักน่ารักนะคะส่วนสำหรับแฟนสาวทุกๆคนที่ได้ยินเหล่าบรรดาแฟนหนุ่มๆของตัวเองพูดนะคะว่าพร้อมอยู่แล้วเนี่ยพร้อมเสมอนะคะพวกเธอเนี่ยก็ก้มหน้าลงแล้วก็มีความเขินอายค่ะจากนั้นนะคะก็เป็นฉากที่จะต้องคว้าช่อดอกไม้นะคะของเจ้าสาวก็คือถังอี้จะเป็นผู้ที่โยนมานะคะก็มีความกระโดดกันสุดๆค่ะก็เจิงซูอี้นะคะที่รับบทโดยคุณไปลู่ก็กระโดดได้สูงที่สุดนะคะแล้วก็มีการหยุดภาพเอาไว้สต็อปนะคะก็เอาเป็นว่าดอกไม้นะคะมีช่อเดียวค่ะแต่ก็โยนไปนะคะมีผู้หญิงโสดๆอยู่เยอะเลยนะคะในตอนจบนะคะในตอนที่36นั้นก็ดูว่ามีความสุขจริงๆนะคะซื่อเหยียนนะคะกับเจิงซูอี้ค่ะคู่นี้ก็แบบมีความยิ้มให้กันพูดคุยกันตลอดเวลาแล้วก็มีจุ๊บจุ๊บกันนะคะคู่ของชินซือเย่นะคะแล้วก็คู่ของอี้โยก็เช่นเดียวกันนะคะก็ใกล้ชิดซึ่งกันและกันแล้วก็ยิ้มให้กันคู่นี้ก็มีความสุขลงตัวนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็กลายเป็นคู่แบบจาก One Night Stand นะคะก็กลายมาเป็นคู่จริงค่ะกวนจี้แล้วก็ปี้รัวซานนั่นเองนะคะคู่รักทั้ง3คู่นี้ก็มีเส้นทางของการรู้จักกันที่แตกต่างกันแต่ว่าในที่สุดแล้วนะคะพวกเขานั้นก็รักกันอย่างลึกซึ้งค่ะส่วนทางด้านของคู่ใหญ่ที่แต่งงานเป็นเจ้าของงานแต่งอยู่นะคะก็เรียกได้ว่า น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ยังคงหล่อแล้วก็สวยเหมาะสมกันดีค่ะ แล้วพวกเขานั้นในเรื่องก็คือมีฐานะที่ดีนะคะ ถือได้ว่าแบบเป็นครอบครัวที่ไม่มีอะไรที่จะต้องมากังวลใจเลย ยกเว้นแค่ว่าจะทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในตอนจบตอนที่ 36 เนี่ยไม่มีทางจุใจไปได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะจบแบบ happy ending จบในงานแต่งงานของกวนเชียงเฉิงกับทางด้านถังเยี่ยน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือมันยังไม่สุดค่ะ ประการที่1นะคะ คู่รักทั้ง3คู่นั้นนะคะ เรายังไม่ได้เห็นพวกเขาแบบว่า แบบสวมแหวนที่บางคู่ยังไม่เห็นว่าสวมแหวนแต่ว่าพระเอกนะคะ คู่พระเอกของพวกเราสวมไปแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พวกเขายังไม่ได้พูดคุยกันว่าจะจัดงานแต่งเมื่อไหร่ดี แล้วจะแต่งงานแบบว่าร่วมกันเลยไหมนะคะ 3 คู่ใน1งานอะไรแบบนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เราจะได้เห็นในฉากพวกเขาทำงานเจอกันแล้วก็บางคู่นี่ก็เลิกพอเลิกงานแล้วก็มาเจอกันแต่ว่าพวกเขาก็ได้จับมือกันทุกวันนะคะ มีจุ๊บจุ๊บน่ารักบ้างหลังเลิกงานค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์นั้นพวกเราก็เห็นว่าพวกเขามีความลึกซึ้งนะคะ แต่ว่าตอนจบนั้นไม่ได้นำเสนองานแต่งงานนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะงานแต่งงานคู่ที่แบบว่าโรแมนติกที่สุดนะคะ ที่มีในนวนิยายต้นฉบับในตอนจบ ก็คือคู่ของคู่รักนะคะเจิงซูอี้กับ ซือเหยียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจบ 36 ตอนยังไม่เต็มอิ่มก็เพราะว่าขาดฉากแต่งงานของพระเอกกับนางเอกของพวกเราค่ะ แล้วก็ประการที่2นะคะยังไม่สุดค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นฉากที่เจิงซูอี้นั้นตั้งครรภ์นะคะ เจิงซูอี้ของพวกเราจะต้องตั้งครรภ์นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในซีรีส์ก็ยังคงกักเอาไว้อยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ได้เห็นภาพแล้วนะคะ หวานเนี่ยได้เห็นภาพบนเวยป๋อแล้วค่ะ ว่ามีฉากจริงๆที่เจิงซูอี้กับซือเหยียนนั้นแต่งงานกันนะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะออกมาในลักษณะของเป็นตอนพิเศษนะคะ แต่ส่วนที่ยังไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ หรือว่าออกมาช่วงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะนวนิยายต้นฉบับก็มีความหวานและก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปฟังกันนะคะ ที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะแอดหวานเล่าจบเอาไว้นานมากแล้วสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อหัวใจเหลือเกินนะคะขำเจิงซูอี้มากๆค่ะ เธอเป็นผู้หญิงทำงานที่มีความโก๊ะนะคะ แล้วก็วิธีการจีบผู้ชายของเจิงซูอี้นี่ คือเธอก็มั่นหน้าของเธอมากๆนะคะ ชอบค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วเดี๋ยวหวานจะมาเล่าในช่วงของตอนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นตอนแต่งงานของพระเอกของพวกเราซือเหยียนกับเจิงซูอี้นะคะ แต่เดี๋ยวให้หวานขอให้หวานได้ดูก่อนนะ ตอนนี้เห็นแต่ภาพนิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ